โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็มีข้อมูล Update ใหม่นะครับ มาฝากเพื่อนๆครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ เพราะล่าสุดบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยทีมงานทั้งทางฝั่ง Official ของ Global แล้วก็ฝั่งญี่ปุ่นนะครับ เขาได้โพสต์คลิปวิดีโอใหม่ครับ เพื่อมาเรียกความ hype ในวันที่ ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้นะครับ โดยวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่รู้ ผมก็ขอบอกก่อนแล้วกัน มันเป็นวันที่ทางเกม เจ็ด บาปนะครับ เขาจะทำการ Update พร้อมกันทั่วโลกทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทุกเซิร์ฟเวอร์ในที่นี้ก็จะหมายถึงเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เซิร์ฟเกาหลี Global แล้วก็เอเชียนะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูคลิปที่ว่ากันก่อนเลยเพื่อนๆ นี่ครับ เป็นคลิปเหมือนอยู่ในกาแล็กซี่อะไรสักอย่างนะ แล้วเขาก็เขียนว่า สองพันยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็เมื่อสักครู่เนี่ยจะเป็นคลิปของทางฝั่งญี่ปุ่นนะ แล้วก็ต่อมาอันนี้เนี่ยจะเป็นเพจ Global เพื่อนๆ จะอยู่ใน X นะครับของ Global นะ นี่เลยเหมือนกันเลยครับ ยี่สิบสอง November สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองเพจนะครับ มัน Update ข้อมูลตรงกันแล้วนะ ในส่วนนี้ก็เป็นอะไรที่รอมานานแสนนานนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าในที่สุดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นแล้วเพื่อนๆ แต่ครับแต่ผมไม่เข้าใจเลยครับว่าทำไมเพจไทยเนี่ย คือเป็นเพจแรกที่ผมเช็คเลยนะ มันยังไม่ Update เพื่อนๆ แต่ของทางเซิร์ฟอื่นเนี่ยเขามีโปรโมทไปหมดแล้วนะครับ และอย่างที่บอกไปคือเซิร์ฟไทยเนี่ยมันก็จะปิด Update ในวันที่ ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ด้วยเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันทีมงานเขาอาจจะไม่ว่างโพสนะครับ หรือทาง Netmarble เนี่ยเขายังประสานไม่ดีของไทยมันก็เลยตกหล่นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมารอดูอีกทีว่าของไทยเนี่ยเขาจะมี Update ตามมาหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่ายังไงทีมงานก็ไม่น่าพลาดเพื่อนๆ เดี๋ยวน่าจะมี Update ตามมาทีหลังแน่นอน คิดในแง่ดี ตอนนี้ทีมงานเนี่ยเขาก็อาจจะกำลังเร่งเปลี่ยนฟอนต์ในคลิปให้มันเป็นภาษาไทยก็เป็นไปได้นะครับ และก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลในคลิปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูคะแนนโหวตกันหน่อยดีกว่าเพื่อนๆ ว่าตอนนี้เนี่ยคะแนนโหวตมันเป็นยังไงนะครับ เพราะตอนนี้ผลโหวตเนี่ยมันปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็อย่างที่บอกไปครับ ตัวละครระดับ ยู อาร์ นะครับที่ผมคาดไว้เนี่ยจะมีไปอยู่ใน line up น่าจะ สาม ตัว แล้วก็ Festival เอส เอส อาร์ ห้า ตัว ส่วนตัวทั่วไปเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณในช่วง range สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตัวแถวๆนี้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็กลับมาดูตัวละครตั้งต้น ยู อาร์ กันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวละครที่ได้ สาม อันดับ top ตอนนี้นะครับ ก็จะมีเป็นป่าเขียวนะครับ มีซับนอกแล้วก็มี Arthur Chaos ครับ โอเค ขอแสดงความยินดีกับตัวละครทั้ง สาม ตัวด้วยนะ ส่วนอันดับ สี่ กับอันดับ ห้า เนี่ยก็จะเป็น โกเทอร์เฟส กับพี่ดัตปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สอง ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะหลุดไม่อยู่ใน line up นะ แล้วก็ถัดมาตัวละครระดับ Festival เอส เอส อาร์ นะครับ สาม อันดับแรกก็จะมีเป็นน้องเฮลจังนะครับ ราชาเทพอสูรกับมาเอลนะครับ โอ้โห ราชาเทพอสูรกับมาเอลเนี่ยสองตัวนี้นี่อยู่ใกล้กันเลยนะครับ แล้วมันเหมือนแบบเป็นตัวละครคนละขั้ว เออ ดูแบบนี้ผมว่ามันเท่ดีนะ ส่วนอันดับที่สี่นะครับก็จะเป็น Elizabeth แสง แล้วก็อันดับที่ห้าก็จะเป็นพี่บันแสงนะครับ ส่วนอันดับอื่นๆที่เหลือก็จะตามนี้เลยนะ ก็อย่างที่บอกไปครับ ตัวที่ผมคิดว่าต้องดูจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็น ห้า อันดับแรกนะ แต่ตรงนี้ผมขอย้ำอีกทีก่อนนะ เป็นเพียงแค่การคาดเดาของผมนะครับ ไม่แน่ทีมงานเนี่ยเขาอาจจะเซอร์ไพรส์อาจจะเอาตัวละคร Fest เอส เอส อาร์ ใส่เข้าไปมากกว่านี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ หรืออาจจะใส่น้อยกว่าที่ผมบอก ห้า ตัวเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับตัวละครระดับ normal นะครับ เอส เอส อาร์ มีใครติดโผบ้างนะครับ อันดับที่หนึ่งเกลด้านะครับ โอ้โห ไม่ต้องสงสัยเลยนะ ตัวที่สองก็จะเป็นน้องเพอร์ซิวัลนะครับ ตัวที่สาม merlin ว่ายน้ำ ตัวที่สี่จันโดล่าแดงนะครับ ห้า DianeWalentine หก King ปีใหม่นะครับ เจ็ดวาเลนติตีกระลอกนะครับ <laughs> เรียกเป็นวาเลนติตีกระลอกแล้วกัน แปด ก็จะมีเป็นยักษ์สกาดินะครับ ตัวล่าสุด เก้า ลุงเทียนะครับ สิบ roxy คลั่ง สิบเอ็ด น้อง Elaine สิบสอง ลูเชลมาร์กาเร็ตว่ายน้ำนะครับ เอาจริงๆลูเชลมาร์กาเร็ตว่ายน้ำเนี่ยมัน มันแจกนะเพื่อนๆ เออ จริงๆไม่ต้องโหวตก็ได้นะ แล้วก็ สิบสาม ก็จะเป็นทริสตันนะครับ สิบสี่ roxy คลั่ง Christmas สิบห้า เพเยอร์ชินสีฟ้านะครับ จนถึงเพเยอร์ชินเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ใน line up ครบแน่นอนเพื่อนๆ แต่ลงมาหลังจากเพเยอร์ชินตัวละครเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องลุ้นกันสักหน่อยว่าจะได้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็จะมีเป็นทามิเอลแดงนะครับอยู่ที่ สิบหก สิบเจ็ด เจ้าชายเซลดิสนะครับ สิบแปด คามิล่าฟ้า แล้วก็ สิบเก้า ก็จะเป็นอาเฟรนะ ส่วนอันดับ ยี่สิบ ขึ้นเนี่ยผมว่ายังไงก็น่าจะไม่ติดแน่นอนนะ อ่ะโอเคก็สำหรับ Update ผลโหวตนะครับกิจกรรมฉลองครบรอบ ห้าจุดห้า ปีที่กำลังจะมาถึงคะแนนตัวละครก็จะเป็นตามนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก่อนที่จะจากกันนะครับ เดี๋ยวผมก็มาให้เพื่อนๆดูคอมเมนต์ของทางฝั่งญี่ปุ่นหน่อยละกัน เพราะทางฝั่ง global เนี่ยผมไปดูแล้วไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์เท่าไหร่นะ แต่ของญี่ปุ่นเนี่ยคอมเมนต์กันเยอะเลยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าตัวละครที่มาเนี่ยเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าถือว่าหลุดโผหรือเปล่านะ เพราะมันไม่ใช่แลนสล็อตครับ มันจะมีสัญลักษณ์ลูกตาอยู่ตรงนี้เพื่อนๆ แล้วประเด็นคือมันมีตัวละครตัวหนึ่งที่เคยออกมาแล้วนะครับ มันมีสัญลักษณ์เดียวกันนี้อยู่นะ จะเป็นซารอสตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าใครที่ไม่รู้จักเนี่ยก็ไม่แปลกเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะเป็นตัวละครที่อยู่แก๊งเดียวกับน้องซับนอกนะ มันออกมาใน cutscene พร้อมกับน้องซับนอกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้บอกเลยว่าโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่ตัวละคร Fest ต่อไปที่จะมาอาจจะเป็นตัวละครนี้นะ หรือถ้ามันไม่ใช่นะครับ ก็ อาจจะเป็นตู้ก่อนที่ Fest จะมาก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันอีกทีครับส่วนข้อมูลในเกมนะครับมันเคยมีมารอบหนึ่งด้วยเพื่อนๆเป็นศัตรูในด่านมั้งอันนี้แต่ผมเนี่ยก็ยังเล่นเนื้อเรื่องไม่ถึงนะใครที่ดองเนื้อเรื่องไว้อยากจะรู้ข้อมูลของน้องเพิ่มเติมนะครับก็ลองมาเล่นแล้วก็ดูเนื้อเรื่องกันได้นะก็สำหรับในเกมที่เคยมีออกมานะครับจะเป็นตัวละครธาตุสีแดงนะเพื่อนๆตามนี้เลยนะครับรูปก็บอกเลยว่าน้องเนี่ยน่ารักแน่นอนนะ โอเคแล้วก็ในส่วนของแลนสล็อตนะครับ <laughs> ผู้คนที่รออยู่ก็คงแบบเฮ้ยเดี๋ยวแลนสล็อตเราไปไหนอ่ะแล้วก็นี่เลยจะเป็นภาพรวมสามตัวละครที่ออกมาพร้อมกันในตอนนั้นนะครับก็จะมีเป็นซับนอกนะครับซาลอสส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมยังไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับเพราะอย่างที่บอกไป <laughs> ผมยังดองเนื้อเรื่องไว้อยู่นะและถ้าดูจากในเกมนะครับน้องซับนอกเนี่ยมันเป็นเผ่าไม่ระบุเพื่อนๆเพราะฉะนั้นซาลอสผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเผ่าเดียวกันนะ <laughs> โอกาสที่จะมาเป็นเผ่าไม่ระบุเนี่ยผมให้สูงมากเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่มีลุ้นสำหรับตัวละครนี้นะครับถ้ามันมาจริงก็คือความสามารถพันธะเพื่อนๆเพราะอย่างที่บอกไปตัวละครนี้เนี่ยมันเปิดตัวมาพร้อมกันนะครับสามตัวแล้วประเด็นคือซับนอกเนี่ยมันมีความสามารถพันธะอยู่นะไม่แน่ตัวที่มีโอกาสมาเนี่ยมันก็อาจจะมีความสามารถพันธะแบบน้องซับนอกก็เป็นไปได้นะผลของพันธะเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับต้องมารอลุ้นอีกทีว่าความสามารถจะออกมาในรูปแบบไหนนะไม่แน่อาจจะมาในรูปของตัวละครซับสายแท้งที่โหดยิ่งกว่าทาเมเยลแดงก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิป Update ข้อมูลเพิ่มเติมในวันนี้เนี่ยก็มีมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันหน่อยนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอ๋อใช่ดูทรงแล้วเนี่ยญี่ปุ่นนะครับน่าจะไม่มี Update จริงๆแหละสำหรับในวันพุธนี้นะแต่วันศุกร์นี้เพื่อนๆอาจจะมี patch Update เซอร์ไพรส์มานะเพราะว่าทีมงานเนี่ยเขามีคลิปเปิดตัวมาแบบนี้นะครับเผลอๆอาจจะเป็น live stream เลยด้วยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะตรงนี้ใครที่ไม่อยากพลาดนะครับก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดได้เลยนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จริงๆนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよ。